ทั้งหมดที่เท้งพูดมานั้นสภาพปัญหานั้นนะนะสภาพปัญหาเนี่ยนะความทุกข์ยากลำบากเดือดร้อนกระบวนการยุติธรรมมันผิดเพี้ยนอะไรต่างๆเท้งพูดถูกหมดครับสภาพปัญหา สภาพปัญหาเท้งพูดถูกหมด ไม่ผิดเลยแม้แต่นิดเดียวและผมเชื่อว่าแม้กระทั่งพวกเราที่นั่งอยู่ตรงนี้เราก็รู้ว่าสภาพปัญหาเป็นไงสภาพปัญหาเรื่องกระบวนการยุติธรรมวันนี้มันเป็นกระบวนการที่ไม่ยุติธรรมนะ สภาพปัญหาที่วันนี้นะไอ้ไอ้การทุจริตคอร์รัปชันขนาดใหญ่เนี่ยวันนี้ มันเต็มไปหมดนะสภาพปัญหาวันนี้ประชาชนยากจนหนี้สินล้นพ้นตัว สภาพปัญหาที่วันนี้ประเทศไทยนะมันพัฒนาอะไรไปไม่ได้อะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ย สิ่งที่เท้งพูดมานั่นนะนะ และก็ผมเชื่อว่านะที่ท่านนะ รับฟังอยู่ตรงนี้ท่านก็รู้และก็ไม่ไม่ผิดด้วย นะอันไหนที่เท้งพูดถูกผมก็บอกว่าถูกผมไม่ไม่ว่าอะไร ถูกจริงๆครับไม่ผิด แต่สิ่งที่เท้งพูดต่อไปนี่ครับมันน่าคิด ก็บอกวันนี้มีโอกาสดีแล้วและก็นะ พรรคนะ พรรคส้มพรรคประชาชนเนี่ยได้ตัดสินใจนะครับผ่าทางตัน ของประเทศไทยที่ติดลมมาสิบเก้าปีนี้ไป ด้วยการสนับสนุนให้อนุทินเป็นนายกให้พรรคภูมิใจไทยเนี่ยนะครับ เข้ามาเป็นรัฐบาลนะภายในสี่เดือนเราจะสามารถแก้ปัญหาที่ติดลมนะที่ติดลมทางการเมืองมาสิบเก้าปีได้ โอ้โหท่านผู้ฟังครับ มันพูดอย่างนี้เนี่ยนะ มันเชื่อว่าการที่นะไปยกมือให้อนุทินเนี่ยนะเป็นนายก แล้วก็ให้ภูมิใจไทยมาเป็นรัฐบาลเนี่ยมันแก้ปัญหาประเทศไทยติดลมมันแก้ปัญหากระบวนการยุติธรรมมันแก้ปัญหาการทุจริตคอร์รัปชันมันแก้ปัญหาต่างๆเนี่ยได้ อันนี้นี่มันเอาอะไรมาพูดครับท่านผู้ฟัง ผมฟังแล้วผมโอ้โหท่านผู้ฟังครับ คือคือผมเชื่อว่าเขาเชื่อของเขาอย่างนั้นนะแต่ผมจะบอกว่านะมันโง่เนี่ยมันก็เหมือนกับว่าไปดูถูกเขาผมก็ไม่ไม่พูดว่าเขาโง่หรอกนะครับ แต่ผมคิดว่ามันเชื่ออย่างนั้นได้ยังไงครับ ผมยังงงอยู่ว่าเชื่ออย่างนั้นได้ยังไงนะ สิบเก้าปีที่ติดลมเนี่ยนะ และพรรคอื่นเนี่ยนะไม่ว่าพรรคพลังประชาชนก็ดีนะพรรคเพื่อไทยก็ดีแต่ละครั้งเนี่ยนะหลังจากที่ทักษิณถูกรัฐประหารไปแล้วเนี่ยนะ ถ้านับสิบเก้าปีก็ตั้งแต่สิบเก้ากันยาปีสี่เก้าเนี่ย คือพรรคต่างๆตามหลังมานั้นนะเขาก็ต้องการที่จะเอาประเทศไทยที่ติดลมอยู่เนี่ยขึ้นทั้งนั้นนะ นะขึ้นทั้งนั้นนะ และก็เขาก็ทำมาด้วย แต่ท แล้วมันก็ไม่ได้ขึ้นมาจากหล่มพอใกล้จะขึ้นมามันก็ถูกถีบตกลงไปอีก สิบเก้ากันยาปีสี่เก้านะยึดอำนาจไทยรักไทยไปพลังประชาชนพลังประชาชนขึ้นมาสมัครขึ้นมา พอเริ่มต่อแตะได้มันก็ถีบถีบสมัครหล่นไปอีกนะและเสร็จแล้วมันก็ไปดันเอานะอภิสิทธิ์ขึ้นมานะอภิสิทธิ์ขึ้นมาก็นะ มากินของเน่ากินของเสียกันสักพักหนึ่งก็ไปนะพอยิ่งลักษณ์ขึ้นมายิ่งลักษณ์ก็พยายามที่จะดึงขึ้นมานะพอดึงขึ้นมาได้สองปีมันก็ถีบทิ้งลงไปอีก นะจนกระทั่งประยุทธ์ยึดอำนาจอีกคราวนี้อยู่มาแปดเก้าปีเลย แปดเก้าปีคราวนี้เนี่ยโอ้โหดำดิ่งไปใหญ่เลย นะพอทักษิณมาพอเศรษฐามาพออุ๊งอิ๊งมานะพอมาอยู่ได้แค่สองปีมันก็ถีบลงไปอีก และวันนี้เนี่ยนะมึงจะบอกว่าพรรคฝ่ายอนุรักษ์เนี่ยมันจะดึงขึ้นเหรอ เขากินอาหารคนละอย่างกันเท้งมึงเข้าใจไหม พวกนั้นน่ะนะเขากินอาหารเขาเรียกว่าเผด็จการโอชา นะไอ้ฝ่ายเราประชาชนเนี่ยต้องการประชาธิปไตยโอชา นะ หรือเรียกว่านะเมนูมันคนละเมนูกัน ไอ้ฝ่ายพรรคอนุรักษ์นิยมฝ่ายภูมิใจไทยที่มึงไปยกมือให้เขาเนี่ยนะที่มึงให้เขามาเป็นรัฐบาลเนี่ย มึงคิดหรือว่าเขาจะมาสร้างประชาธิปไตยเหรอและจริงมันพูดชัดนะ มันบอกว่าต้องสร้างประชาธิปไตยต้องได้ประชาธิปไตยนะถ้าการเมืองเป็นประชาธิปไตยมันก็แก้ปัญหาอะไรได้ไอ้นี่ผมก็ไม่ว่าไอ้นี่มันก็ตรงกันก็เราก็ยืนยันว่ามันต้องแก้ให้เป็นประชาธิปไตยแหละมันถึงจะแก้ปัญหาได้อันนี้ก็ไม่ได้ต่างกัน แต่มันต่างกันตรงที่ว่ายุทธศาสตร์ของเราเนี่ย เราต้องให้ประชาชนพร้อมใจกันเปลี่ยนระบบ เพราะว่าเรามองเห็นแล้วว่าเราจะเข้าไปแก้ในสภาเนี่ยมันแก้ไม่ได้หรอกเพราะที่มันเขียนรัฐธรรมนูญมันไม่ใช่ว่าเราไปยอมจมจำนนกับมัน บางคนก็มาต่อว่าผมว่าทำไมผมถึงต้องไปยอมจำนนทั้งๆที่ผมเป็นคนที่ไม่ยอมจำนนถ้าผมยอมจำนนเนี่ยผมไม่ต้องมานั่งพูดอยู่อย่างนี้ นะเขาบอกผมก็ถามว่าคุณหาว่าผมยอมจำนนนั่นเนี่ยหาหาว่าผมยอมจำนนยังไงเขาบอกว่าเนี่ยคุณไม่ไปสู้ในสภาคุณจะสู้ในนอกสภาคุณไปยอมจำนนกันในสภาเหรอ ท่านผู้ฟังครับฟังดูอย่างนี้เนี่ยนะถ้าคนไม่เข้าใจการเมืองเนี่ยนะก็คล้อยตามนะ ว่าผมเนี่ยนะ ไปยอมจำนนกับสภา ผมไม่ได้ยอมจำนนกับสภาครับผมไม่ได้ยอมจำนนกับนะ กับระบบรัฐสภาครับ แต่ผมต่อสู้กับระบบรัฐสภาเผด็จการนี่ก็พูดกับท่านตรงๆเลยวันนี้มันกลายเป็นระบบเผด็จการรัฐสภาและมันเป็นเผด็จการอย่างสมบูรณ์แบบเมื่อวันที่พรรคนะพรรคส้มไปยกมือให้กับ พรรค ภูมิใจไทยมาตั้งรัฐบาลยกมือให้กับอนุทินมาเป็นนายก วันนี้เนี่ยนะระบบรัฐสภาเนี่ยมันสมบูรณ์แบบมันเป็นเผด็จการรัฐสภาสมบูรณ์แบบไปแล้ว ไอ้ที่ผมบอกว่ามันต้องใช้นอกสภามาต่อสู้กับในสภาเนี่ย นี่ไม่ใช่การยอมจำนนครับ ไอ้ที่แปลความหมายว่าผมเนี่ยนะ ไม่ไปคิดต่อสู้ในสภากลายว่าผมยอมจำนนให้กับระบบรัฐสภากลายว่าผมยอมจำนนให้กับในสภา นี่คือการตีความหมายที่ผิด นะที่ผิดแบบและตรงกันข้ามกันเลย ผมเนี่ยมองเห็นมาเป็นสิบสิบปีนะมากกว่าสิบปีด้วยยี่สิบปีสามสิบปีแล้วผมถูกจับครั้งแรกปีสามศูนย์ปีสองเก้าต่อสามศูนย์ และวันนี้เท่าไหร่สามสามศูนย์นี่มันหกแปดนะมันเท่ากับสามสิบแปดปีแล้วผมถูกจับคดีการเมืองข้อหาคบฏนะครับ เพราะว่าผมต้องการเปลี่ยนระบอบ และวันนี้ผมก็ยังยืนยันว่าต้องเปลี่ยนระบอบนี่คือการไม่ยอมจำนนในระบบรัฐสภาไม่ยอมจำนนต่อสภาไง แต่ไอ้เท้งเนี่ยมันยอมจำนนไงและมันยอมจำนนแล้วมันก็เรียกว่าเพ้อฝันอีก ไอ้เท้งมันยอมจำนนมันถึงจะไปสู้ในสภาและก็ให้พวกนะไอ้ตัวนะใหญ่ๆในพรรคเนี่ยออกมาบอกว่าเราจะไม่สู้นอกสภาเราจะไม่พาคนไปตายเราไม่ยอมจะให้นะเราไม่อยากให้นองเลือดเราจะใช้กติกาเผด็จการเราจะใช้ปากกาฆ่าเผด็จการ นี่คือสิ่งที่หลุดออกมาจากปากพวกพรรคส้มทั้งนั้นเราจะใช้ปากกาฆ่าเผด็จการนี่นะคำพูดที่โอ้โหมันเก๋ไก๋นะมันฟังดูแล้วมันเก๋ไก๋นะ แต่โคตรแม่งเลยมันยิ่งกว่าเพ้อฝันอีก มึงใช้ปากกาไปฆ่าเผด็จการเหรอเผด็จการไทยเนี่ยนะมึงใช้ปากกาไปฆ่าเผด็จการเหรอ ว่าโธ่นะมึงสู้ในสภามึงไม่สู้นอกสภามึงสู้ได้แน่นะไอ้เท้งชื่นชมเหลือเกินการตัดสินใจเอาอนุทินมาเป็นนายกการตัดสินใจนะสนับสนุนให้พรรคภูมิใจไทยเป็นรัฐบาลเนี่ยไอ้นี่คือวีรกรรมไอ้นี่คือผลงานครั้งยิ่งใหญ่เลยนะมันบอกว่า มันจะทำให้นะประเทศไทยที่ติดหล่มอยู่สิบเก้าปีเนี่ยนะหลุดพ้นนะจะเอาขึ้นมาจากหลุมเลย มึงไม่รู้หรือว่ามึงกันช่วยกันเนี่ยเอาประเทศไทยเนี่ยฝังไปเลยตอนนี้ เพราะมึงไปยกมือให้วันนี้นะระบบรัฐสภาได้กลายเป็นเผด็จการรัฐสภาสมบูรณ์แบบเลย แต่กูเนี่ยนะไม่ได้ยอมจำนนกูเนี่ยถึงบอกว่า แนวทางการต่อสู้เนี่ยเราถึงอยู่ฝ่ายปฏิวัติเราแนวทางปฏิวัติเพราะอะไรผมตั้งตัวขึ้นมาเนี่ยนะไม่ได้นึกขึ้นมาเอง แต่วิเคราะห์จากสังคมไทยวิเคราะห์จากบริบทการเมืองไทยว่าประเทศไทยเรานี้นะครับ ถ้าเราไปเรียกร้องการปฏิรูปนะครับ มันก็จะทำให้นะระบอบเผด็จการเนี่ยนะมันกระชับขึ้นมันจะแข็งแรงขึ้นเพราะการปฏิรูปเขาบอกแล้วว่าการปฏิรูปไม่ว่าคุณจะเจตนาหรือไม่เจตนาการเรียกร้องการปฏิรูปทางการเมืองนั้นก็เท่ากับไปส่งเสริมนะไอ้ระบอบที่มันมีอยู่ดั้งเดิมเนี่ยให้มันแข็งแรงขึ้น นี่คือการปฏิรูปทีนี้การปฏิรูปทางการเมืองเนี่ยนะครับมันขึ้นอยู่กับหลักการว่าถ้าคุณต้องการปฏิรูปทางการเมืองเนี่ยคุณต้องรู้ว่าคุณกำลังไปทำให้ระบอบที่มีอยู่เดิมเนี่ยมันแข็งแรงขึ้น ทีนี้คำถามก็คือถามว่าแล้ววันนี้ไอ้ระบอบที่มันมีอยู่เดิมในประเทศไทยเนี่ยมันเป็นระบอบประชาธิปไตยหรือว่าเป็นระบอบเผด็จการ นี่ฮะดังนั้นเนี่ยนะถ้าไปเอาคำว่าปฏิรูปมาใช้หรือใช้แนวทางปฏิรูป ประเทศไทยวันนี้มันเป็นระบอบเผด็จการถึงแม้ว่าจะเรียกว่าระบอบประชาธิปไตยอันมีกษัตริย์เป็นประมุขก็ตามแต่ข้อเท็จจริงเนี่ยทุกคนก็รู้อยู่แล้วว่านี่คือระบอบเผด็จการ เมื่อมันเป็นระบอบเผด็จการอย่างนี้เนี่ยนะการเรียกร้องให้ปฏิรูปก็คือปฏิรูประบอบเผด็จการการปฏิรูประบอบเผด็จการก็หมายความว่าการนะทำให้ระบอบเผด็จการมันเข้มแข็งขึ้นไงและวันนี้เนี่ยนะเห็นไหมมันเข้มแข็งขึ้นจนถึงขั้นที่ว่า แม่งพรรคที่อ้างตัวเป็นปฏิรูปเนี่ยยังไปเป็นหมารับใช้เป็นสุนัขรับใช้ไอ้พวกเนี่ยระบอบเดิมเลย ไปเป็นหมารับใช้ให้กับพวกอนุรักษ์เลย มันเลยกลายเป็นนทรนะเป็น เป็นเบเนวินนะเป็นบอยเนวินนะไอ้เท้งก็เป็นบอยอนุทินไปนะพรรคส้มก็เป็นพรรคบอยพรรคภูมิใจไทยไปวันนี้ นี่ไง นี่ไงไอ้สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยนี่คือเกิดจากการปฏิรูปการเมืองไงเพราะการปฏิรูปการเมืองเนี่ยนะมันขึ้นอยู่กับว่ามันอยู่ในระบอบอะไรมึงมาปฏิรูปการเมืองในระบอบนี้มึงก็ได้ระบอบนี้เข้มแข็งขึ้นไงและวันนี้ปฏิรูปการเมืองวันนี้เผด็จการมันเข้มแข็งขึ้นเรื่อยๆเพราะอะไรล่ะ ก็เพราะปฏิรูปดังนั้นปฏิรูปมันใช้ไม่ได้ต้องปฏิวัติ และพอบอกว่าให้ปฏิวัติปฏิวัติประชาชนเนี่ยนะคือหมายความว่าประชาชนเนี่ยสามัคคีประชาชนโค่นล้มเผด็จการเนี่ย และสู้นอกสภาทั้งนั้นไม่มีที่ไหนครับไม่มีที่ไหนเขาไปสู้กันในสภา ได้ ประชาธิปไตยมาแล้วอย่างในฝรั่งเศสเนี่ยเขาก็ยังต้องออกมานอกสภาเมื่อไม่กี่วันมานี้ที่ชุมนุมใหญ่อะไรต่ออะไรนะเป็นเรื่องของสหภาพแรงงานนะที่เขาเรียกระดมพลเขาสู้แล้วนี่เนี่ยนะตอนนี้นายกรัฐมนตรีของเนี่ยของฝรั่งเศสเนี่ยเขาก็นัดเจรจากับผู้นำสหภาพแรงงาน ถ้าเจรจากันไม่สำเร็จเขาก็ประท้วงใหญ่กันอีก นี่คือเสรีภาพครับนี่คือ check and balance นะเมื่อในสภาเนี่ยมึงทำหน้าที่แล้วมันไม่สะท้อนต่อผลประโยชน์ของประชาชนเนี่ยประชาชนก็ยังมีอำนาจ ที่เขาบอกว่าอำนาจสูงสุดเป็นของประชาชนเพราะอะไรแต่คนไทยเนี่ยผมเห็นไปเขียนข่าวโอ้ยเห็นไหมฝรั่งเศสมันวุ่นวายอย่างนั้นอย่างนี้ผมถามฝรั่งเศสเขาวุ่นวายกี่วันแล้วครับ เขาประท้วงเนี่ยนะเขาประท้วงใหญ่ไม่ใหญ่ใหญ่จริงๆแต่ใหญ่เสร็จแล้วเขามีหลักมีเกณฑ์นะประท้วงเสร็จมึงเจรจากันถ้ามึงยังไม่แก้เดี๋ยวกูก็ว่ากันใหม่แล้วทีนี้สู้กันสู้กันจนรัฐบาลอยู่ไม่ได้ถามว่ารัฐบาลอยู่ไม่ได้เนี่ยรัฐอยู่ได้ไหมรัฐอยู่ได้ประชาชนอยู่ได้ประชาชนเขาก็เลือกไปใหม่ แต่วันนี้ มึงไม่ใช้อย่างนั้นมึงไปเอาไอ้เก้าตัวเนี่ยนะ รัฐบาลเขากำลังทำผลประโยชน์ให้กับประชาชนอยู่ดีๆเนี่ยนะ ไอ้พรรคส้มมันก็ออกมาขวาง ไอ้พรรคน้ำเงินที่อยู่ร่วมรัฐบาลมันก็ขวางและแถมมึงไปเอาไอ้หมาเก้าตัวเนี่ยนะมาถึงบอกว่าให้คนนั้นออกไปให้คนนี้ออกไป วันนี้มึงเอาไอ้เก้าตัวเนี่ยนะมาตัดสิทธินายกรัฐมนตรีมึงเอาไอ้เก้าตัวเนี่ยนะมาให้นายกเนี่ยพ้นไปและให้รัฐมนตรีพ้นไปทั้งคณะ นะ นี่ท่านผู้ฟังครับ มันต่างกัน ดังนั้นเนี่ยผมจะบอกกับท่านว่า วันนี้สิ่งที่เท้งพูดนั้นเนี่ยนะ ถ้าพูดในทางที่ว่าเอาละนะมองกันพื้นๆแล้วคือว่าไอ้นี่เนี่ยไม่ได้เข้าใจการเมืองเลยเข้าใจแต่สภาพปัญหาว่าประเทศไทยมีปัญหาอะไรไอ้นี่มันเข้าใจ ผมเนี่ยนะไม่เอ็นเอียงไปกับใครทั้งนั้นแหละ เข้าใจว่าประเทศไทยมีปัญหาอะไรแต่แนวทางแก้ปัญหาเนี่ยนะมันบอกว่าไปหนุนให้พรรค นะอนุรักษ์นิยมให้พรรคภูมิใจไทยขึ้นมาตั้งรัฐบาลและให้อนุทินมาเป็นนายกรัฐมนตรีนี่คือการแก้ปัญหาสิบเก้าปีที่ติดลมได้เนี่ยนี่คือความผิดเพี้ยนในทางความคิดของไอ้เท้งเลยนะครับท่านผู้ฟัง